ดาวสามดวงที่เคยโคจรให้โทษกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมจะได้ทำการโคจรย้ายราศีออกจากจุดที่เคยให้ผลเสียกับดวงชะตาแล้วนะครับ โดยนับเริ่มจากดาวศุกร์ที่เคยโคจรหลบมุมอับแสงอยู่ในเรือนวินาศซึ่งเป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงและความสำเร็จ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดวงชะตาได้พบเจอกับอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆในวันที่ 8 กุมภาพันธ์เวลา 9:02 น.ดาวศุกร์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีเป็นการโคจรเข้าไปทับกับลัคนา ถือเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นฤกษ์ที่ดีที่จะเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จในอนาคตได้ ถึงแม้ว่าในยามแรกอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างนะครับเพราะดาวศุกร์ย้ายราศีไปกุมอยู่กับดาวเสาร์เป็นพระเคราะห์คู่ศัตรู แต่ในอีกไม่กี่วันดาวเสาร์ก็จะได้ทำการโคจรย้ายราศีฉีกตัวออกจากการกุมกับดาวศุกร์ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นช่วงที่ดาวศุกร์กุมอยู่กับดาวเสาร์อันมีเกณฑ์จะส่งผลทำให้บ้านเรือนอาคารที่อยู่อาศัยมีการชำรุดเสียหายเกิดขึ้น อีกทั้งยังจะต้องระมัดระวังความขัดแย้งกับคนรอบข้างหรือญาติพี่น้องอยู่พอสมควร แต่หลังจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์ดาวเสาร์จะได้ทำการโคจรฉีกตัวออกจากการกลุ่มกับดาวศุกร์แล้ว อันที่จริงจากปรากฏการณ์ที่ดาวเสาร์โคจรทับลัคนาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ให้คุณกับดวงชะตาอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเข้าหลักองค์เกณฑ์ที่เรียกว่านรเอกเกณฑ์ในหลักนี้กล่าวไว้ว่าหากมีดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสบดีหรือดาวเสาร์ดวงใดดวงหนึ่งหรือหลายดวงพร้อมๆกันโคจรทับกับลัคนาซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นรูปคนหรือข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับคนพระเคราะห์ดวงนั้นๆก็จะให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมาก และดาวเสาร์ที่เคยโคจรทับกับลัคนาก็ยังกุมกับพระราหูซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่มิตรใหญ่โดยพระราหูเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุม เกณฑ์ชะตาชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันครั้งใหญ่ซึ่งจะเป็นไปในทางด้านที่ดีนะครับบางคนก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเงินเดือนหรือคนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวก็มีช่องทางในการหารายได้เพิ่ม หลังจากที่ดาวเสาร์ทำการย้ายราศีแล้วเรียกว่าโคจรเข้าสู่เรือนการเงิน และก็ยังโคจรไปกุมอยู่กับพระเกศอีกด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอยู่พอสมควร จะมีการจัดระเบียบวินัยเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายมากขึ้น ชาวลัคนาราศีกุมซึ่งมีไหวพริบอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับจะมีการพลิกแพลงในการหาช่องทางเกี่ยวกับรายได้ใหม่ๆขณะเดียวกันที่ดาวพระเคราะห์คู่มิตรใหญ่อย่างดาวเสาร์ย้ายราศีพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวยังคงโคจรทับกับลัคนาเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมาก โดยในวันเดียวกันกับที่ดาวเสาร์ย้ายราศี ดาวอาทิตย์ก็ทำการย้ายราศีเช่นเดียวกันนะครับ เป็นการหลุดออกจากเรือนวินาศเช่นเดียวกันกับดาวศุกร์และไปโคจรทับกับลัคนาและก็กุมอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งโคจรไปตั้งรับอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว พระเคราะห์คู่นี้เรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่สมพล จะเป็นการเสริมกำลังดวงชะตาวาสนาให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ อีกทั้งดาวอาทิตย์ยังเข้าองค์เกณฑ์เช่นเดียวกับดาวเสาร์ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดาวเสาร์โคจรออกไปมีดาวอาทิตย์เข้ามาแทน ซึ่งให้คุณกับดวงชะตาอย่างต่อเนื่อง ดาวอาทิตย์ถึงแม้ว่าจะเป็นตำแหน่งปรเกษตรนะครับ ถ้าเป็นลัคนาราศีอื่นถือว่าจะได้รับผลเสีย แต่สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ดาวอาทิตย์เข้าหลักองค์เกณฑ์ จึงถือว่าเป็นแสงสว่างส่องนำทางชีวิต เป็นตัวเปิดเอาความเจริญก้าวหน้า หลังจากที่ดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีแล้ว ถือว่ากุมกับดาวพุธและดาวศุกร์ อาทิตย์พุธศุกร์นี้ถ้ากุมกันอยู่ในเรือนหรือภพใด ในทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าให้คุณกับดวงชะตา ณ ที่นี้ก็กำลังโคจรทับกับลัคนาอยู่ด้วย เป็นปรากฏการณ์ที่เข้าเกณฑ์จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ประสบพบเจอกับความเจริญก้าวหน้าความสุขความสำเร็จ แต่จุดที่ต้องระมัดระวังไว้นะครับ ก็คือปรากฏการณ์ที่ดาวพุธกำลังโคจรกุมอยู่กับพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัว พระเคราะห์คู่นี้ในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรู และดาวพุธด้านหนึ่งก็มาจากเรือนมรณะอันหมายถึงเรื่องของการเจ็บป่วย ดาวพุธยังครอบคลุมความหมายไปถึงเรื่องของการใช้คำพูด การติดต่อสื่อสารในรูปแบบต่างๆ เป็นจุดที่ต้องย้ำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์มีความละเอียดรอบคอบนะครับ ในยามที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นพระเคราะห์เกี่ยวกับสติ สัมปชัญญะก็กำลังโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังเป็นตำแหน่งปรเกษตร ถ้าหากมีปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารหรือการใช้เอกสารใดๆก็ตาม ถ้าปล่อยให้ค้างคาจนบานปลาย ปัญหาต่างๆเหล่านั้นจะกลายเป็นความผิดทำให้เกิดโทษได้ ยิ่งถ้าไปข้องเกี่ยวกับระเบียบกฎเกณฑ์ หรือลามไปถึงข้อกฎหมาย จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ตกเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบตามความหมายที่ดาวพฤหัสบดีกำลังโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังในขณะนี้ มาดูเกี่ยวกับเรื่องของการงานสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์มีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนวินาศ แล้วก็ทำมุมตรีโกณกับดาวมฤตยูซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง โดยดาวอังคารเองเป็นตำแหน่งมหาอุดนะครับ ถือว่ามีกำลังสูงส่งที่สุดในรอบจากราศีทำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ประกอบอาชีพการงานในลักษณะที่จะต้องช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เบื้องหลังหรือคอยผลักดันคนอื่นให้ประสบความสำเร็จ โดยหลังจากวันที่ 23 กุมภาพันธ์ เวลา 01:34 น.ดาวอังคารจะได้ทำการย้ายราศีไปทับกับลัคนา แล้วก็กุมกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมอย่างพระราหู ซึ่งพระเคราะห์คู่นี้ในทางโหราศาสตร์ไทย เรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่ธาตุลม และก็โคจรอยู่ในราศีธาตุลมอย่างราศีกุม ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ให้คุณกับดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบอาชีพหน้าที่การงานเป็นอย่างมาก หน้าที่ที่เราทำอยู่ก่อนหน้านี้ คือการผลักดันให้คนอื่นประสบกับความสำเร็จ และหลังจากที่ดาวอังคารย้ายราศีทับกับลัคนาแล้ว ความสำเร็จต่างๆเหล่านั้นจะย้อนกลับมาหาตัวของชาวลัคนาราศีกุมด้วย ดาวอังคารยังเป็นกำลังพระเคราะห์แห่งความกระตือรือร้น ความฮึกเหิม ความขยันขันแข็งอีกด้วย ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีไฟในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพหน้าที่การงาน แต่ในด้านที่ต้องระมัดระวังไว้นะครับ การย้ายราศีของดาวอังคารในครั้งนี้ไปกุมอยู่กับดาวอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูกัน ความโดดเด่นเกี่ยวกับความคิดการกระทำหรือคำพูด จะทำให้เกิดศัตรูขึ้นอย่างไม่รู้ตัว การที่ดาวอังคารย้ายราศีได้ไปกุมอยู่กับดาวศุกร์อีกดวงหนึ่ง ซึ่งพระเคราะห์คู่นี้เป็นพระเคราะห์คู่มิตร และจะให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะคนโสดหรือคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับ จะมีคนเข้ามาในชีวิต และคนคนนั้นอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว เป็นอิทธิพลแห่งแรงดึงดูดจากดาวอาทิตย์ที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความรัก โคจรเป็นตำแหน่งปรเกษตรมาทับกับลัคนาของชาวราศีกุมเอง ถ้าได้เผลอไผลปล่อยใจไปกับเรื่องต่างๆเหล่านั้นนะครับ จะทำให้เกิดปัญหายุ่งยากตามมา ในเวลาเดียวกันที่ดาวพฤหัสบดี ดวงดาวแห่งคุณธรรมจริยธรรม ก็กำลังโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังอยู่ด้วย คนที่กำลังโสดไร้คู่ควรจะเช็คสถานะของคนที่เข้ามาในชีวิตให้ดีด้วยนะครับ ซึ่งชาวลัคนาราศีกุมเรียกว่าเป็นราศีธาตุลม ก็มักจะเข้ากันได้ดีกับชาวลัคนาราศีธาตุไฟ อันได้แก่ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีสิงห์ และชาวลัคนาราศีธนู นอกเหนือจากนี้เราอาจจะผูกดวงชะตาของคนทั้งคู่มาเปรียบเทียบดูกันด้วยนะครับว่านอกจากลัคนาแล้วยังมีพระเคราะห์ดวงอื่นที่โคจรให้คุณให้โทษต่อกันมากน้อยเพียงใดบ้าง การผูกดวงเพื่อดูชะตากำเนิดก็ถือว่าเป็นแนวโน้มตลอดทั้งชีวิตนะครับ ว่ามีสิ่งใดดีสิ่งใดต้องเลี่ยงหรือต้องระมัดระวังไว้ เรื่องของความรักการเงินการงานจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร และนำมาเปรียบเทียบกับดวงดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าในปัจจุบัน ใครที่ยังไม่เคยทำแบบนี้นะครับ ก็สามารถปรึกษาทางดร.สุภัคชญาบุญเฉลียว ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนกรอบสี่เหลี่ยมหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งอาจารย์มีค่าครูด้วยนะครับ การเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมที่สามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองนะครับเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลในหมวดของพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวที่กำลังโคจรอยู่ในจุดที่แข็งแกร่งเป็นเกษตราธิบดี ไม่ว่าพระเคราะห์ดวงใดๆจะโคจรให้คุณหรือให้โทษอย่างไรนะครับในยามที่ดาวประจำตัวตั้งรับอย่างมั่นคงแบบนี้เราเสริมกำลังของพระราหูก็จะเป็นการลดทอนอิทธิพลร้ายและเสริมในส่วนที่ดีๆขึ้นไปอีก ในหมวดนี้ก็จะได้แก่การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน12รูปซึ่งเป็นกำลังของพระราหูหรือใช้เงินจำนวน12บาทไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของร่มเงาเช่นการบริจาคร่มการถวายร่มให้กับพระภิกษุสงฆ์หรือถวายกรดก็ได้นะครับ การทำบุญเกี่ยวกับการสร้างอาคารสถานที่โดยเฉพาะเกี่ยวกับหลังคา ด้วยดาวประจำตัวด้วยลัคนาราศีและด้วยพระเคราะห์ที่โคจรกุมกับลัคนาเป็นพระเคราะห์ธาตุลม กำลังของลมเป็นสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหวนะครับถ้าชาวลัคนาราศีกุมท่านใดได้ทราบว่าที่ใดมีการหล่อระฆังในการถวายวัด ซึ่งเจ้าภาพได้เปิดโอกาสให้เขียนชื่อวันเดือนปีเวลาเกิดหรือดวงชะตากำเนิดลงในแผ่นโลหะเพื่อหลอมรวมกับระฆังใบนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆการหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางป่าเลไลซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระราหูในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติ เมื่อได้ทำแล้วนะครับให้ตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัวผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่านอาทิบิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีและโลกทั้งสามรับรู้รับทราบเป็นพยาน ในท้ายนี้นะครับก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่ทุกท่านตั้งใจทำไว้ดีแล้วจงมาส่งผลให้ประสบพบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ